กว่าจะได้ return มาจับคู่ให้สมใจคนดูก็นานเป็นทศวรรษแถมบทส่งให้พระเอกเทพติ๊กเจษฎาพรกลับมาแก้แค้นคนรักเก่าอย่างนางเอกเทพแอนทองประสม ในละครอย่าลืมฉันเป็นท่านผอ.จอมโหด เฉพาะกับนางเอกเทพแอนทองคนเดียว งานนี้เลยเข้าทางพระเอกติ๊กที่ได้แกล้งสาวแอนตลอดโดยฉากนี้สาวแอนต้องรับสารพัดคำสั่งจากหนุ่มติ๊กให้ทำความสะอาดโรงงานผ้าให้ โดยต้องปีนขึ้นบันไดสูงปรี๊ดเพื่อเก็บงานละเอียด สาวแอนเหนื่อยจนขาสั่นเพราะต้องยืนถ่ายทำอยู่นานแถมต้องเซร่วงลงมาทำให้ติ๊กห่วงจัด แต่ทว่าปากไม่ตรงกับใจบทแบบนี้เข้าทางทั้งคู่ แฟนๆได้ฟินกันแน่นอนค่ะ
โอ้ยแอนเล่นเต็มที่มากเลยค่ะ เล่นเป็นหนังบู๊เลย
โอ้โหที่ผมเห็นแล้วทางผสมนี่อยู่ที่สูงนะครับ แล้วก็ล้มลงมา
อืม
ดีนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีผมมาช่วยเนี่ย ป่านนี้
เออ
จะเจ็บมากกว่านี้อีก
ทำไม เออถูก
อ๋อสบายครับไอ้พวกอย่างนี้ผมซ้อมมาจากบ้านแล้วครับ
นี่เขารับบ่อยเขารับบ่อย มีผู้หญิงล้มทับบ่อย
<laughs> ทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยครับเล่นไปตามบทบาทที่ได้รับนะครับ ในเรื่องคือเขมชาติครับ ไม่ใช่เจษฎาพรแน่นอน